ก่อนอื่นเลยผู้ชมต้องรู้ก่อนนะครับว่าพ่อแม่ของปลาหางนกยูงเนี่ยกินลูกตัวเองนะ ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่เราเลี้ยงปลาหางนกยูงแล้วไม่ได้ลูกหรือลูกไม่รอด ให้ผู้ชมทำตามนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าได้ลูกเยอะแน่ๆ ผมเอาตะกร้าทรงสี่เหลี่ยมขนาดกว้างๆอะนะ วางลงไปในบ่อเลยนะครับ โดยตะกร้านี้จะต้องมีขนาดรูที่เล็กกว่าขนาดของปลาเล็กน้อย พูดง่ายๆก็คือไม่ให้พ่อแม่ปลาเขามุดออกมาในรูได้นะ แล้วก็เอาพ่อแม่ปลาเลี้ยงในตะกร้านี้ไปเลยนะครับ เติมน้ำไม่ให้น้ำสูงกว่าตะกร้า เพื่อเป็นการแยกส่วนระหว่างปลาโตกับปลาที่เพิ่งเกิดออกมา เอาง่ายๆคือผมวางแผนว่าลูกปลาที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาจะสามารถลอดออกจากรูตะกร้าได้นะ ออกมาว่ายได้อย่างอิสระ ไม่ต้องกลัวว่าพ่อแม่ปลาจะไล่กินนะครับ แล้วก็มีการใส่หินลงไปเพื่อทับไม่ให้ตะกร้าลอย รวมถึงสร้างพื้นที่สำหรับแม่ปลาในการคลอดด้วย ตอนเช้านะครับผู้ชม ผมมาส่องดูที่ บ่อปลาหางนกยูงนี้นะ แล้วผมก็เจอ นี่ผู้ชม ผู้ชมดูเห็นไหม เห็นไหม ผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับ ผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ส่วนหนึ่งนะผู้ชมจะมีน้องที่หลบอยู่อีกเยอะเลยนะครับ นี่นะ กลายเป็นว่า ได้ผลนะผู้ชม นี่นะฮะ ได้ผลนะครับ โปรเจกต์ทดลองเพาะปลาหางนกยูงของเรานะครับ ถือว่าได้ผลดีเลยผู้ชม ก็คือ พ่อแม่พันธุ์อยู่ในนี้นะ พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงไว้ในตะกร้านะครับ แล้วก็ตะกร้าเนี่ยจะมีรูนะ แล้วก็พอพ่อแม่พันธุ์คลอดลูกออกมานะมีตัวมีตัวเมียคลอดลูกออกมานะครับ เด็กๆเขาก็จะมุดออกมาครับ มุดออกมาตามรูนะครับ แล้วก็รอดชีวิตนะ รอดชีวิตนะครับ ผมว่าผมเอาต้นไม้ใส่ไว้ข้างนอกด้วยดีกว่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้มไข่แดงมาให้น้องกินนะ สำหรับน้องๆที่เกิดมาใหม่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ผมเอาต้นไม้ให้น้องหลบ น้องก็จะหลบได้ดีขึ้นนะครับ น้องก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ ตามภาษาคนขี้ดื้อครับ ผมก็ทดลองนั่นนี่ไปเรื่อยนะ แล้วก็คาดหวังว่าสิ่งที่ผมทดลองกับลูกชายเนี่ย ลูกชายเขาจะได้ประโยชน์ เขาจะได้ประสบการณ์จากการเรียนรู้นี้เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ที่ห้องเรียนนะครับ สิ่งที่ผมสรุปได้จากการทดลองนี้คร่าวๆ ก็คือผมคิดว่าหนึ่งเลยขนาดของภาชนะแล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยจะมีผลกับการคลอดของปลาได้มากทีเดียว สอง การที่เรามีพื้นที่แยกให้ลูกปลาที่เพิ่งเกิดอย่างชัดเจนไปเลยนะ ก็สามารถเพิ่มโอกาสการรอดได้มากๆ สาม เราควรใส่พืชหรือหินไว้นะครับ เพื่อให้แม่ปลาได้มีพื้นที่ในการคลอดรวมถึงได้มีการหลบซ่อน ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกดฟรีอยู่แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีเด้อเด้อจ้าเด้อ bye bye